มีนู่นมีนั่นผมก็เลยรู้สึกว่าโอเคมันก็เปิดประสบการณ์แบบใหม่เพราะว่า เดี๋ยวต้องลองดูว่าจริงๆเราเป็นคนกลัวอยู่แล้ว เล่นแล้วมันจะดูกลัวขนาดไหนเพราะว่าเราไม่ได้เล่นตัว
เพราะว่ากี้เขาก็เคยเล่นหนังผีมาก่อนเนาะเขามีแนะนำป๊อกยังไงไหม
เคยเล่น เขาก็บอกอย่างที่บอกว่าเข้าฉากไปจริงๆมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นเลย มันสว่างมากคนก็เยอะแยะไปหมดเลย
อ่าอ่า
ที่ยากก็คือเราต้องเล่นให้มันแบบว่าดูกลัวมากๆครับ ก็เป็นอะไรที่ท้าทายแล้วก็เป็นประสบการณ์ใหม่
ต้องไปเตรียมตัวยังไงแค่ไหนคะเพราะว่าหนังกับละครค่อนข้างต่างกันเนาะ
ใช่จริงๆแล้ว ต่างกันครับปิงพวกกับก็บอกว่าโอเคป๊อกต้องเล่นตัวไม่เหมือนละครเลยเพราะว่าละครก็จะมีสายกล้อง หน้าเดียวถ้าเล่นได้ก็อยู่ แต่หนังก็คือต้องเล่นอยู่นั่นนะเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกครั้งมันก็เป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าโอเคเราต้องทำการบ้านมากขึ้น เราต้องเตรียมตัวค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันกับบทเนี้ย เพื่อที่จะรู้ว่าโอเคตัวละครตัวนี้เนี่ย คิดยังไง แล้วเขาจะ react ออกมายังไงซึ่งตัวละครตัวนี้ไม่เหมือนผมตัวจริงเลย
อืม
character เป็น
character เขาจะเป็นคนที่นิ่งมากๆครับแล้วก็ไม่ค่อยพูดสักเท่าไหร่ในเรื่องนี้พูดน้อยมาก แต่ต้อง react ออกมาเป็น การแสดงของตัวนั้นซึ่งผมว่ามันยากมาก
เหมือนป๊อกเองหลังๆนี้รับงานในวงการมันหลากหลายมากขึ้น
ช่วงนี้ดูเหมือนรับงานเยอะอืม
ก็มี
อุ้ยขอโทษค่ะ
คนเขาคิดว่าน่าจะทำได้ก็ ลองดู
อืม
ปกติก็ไม่ได้ใส่พวกสร้อยพระหรืออะไรอย่างนี้อยู่แล้ว แต่ก่อนนอนสวดมนต์ทุกวันครับ ผมว่าผมพยายามแต่ผมก็ไม่เคยเจอเนาะ แล้วก็ขอให้ไม่เจอดีกว่า
อ่า
พยายามเป็นอย่างนี้ดีกว่าครับอาจจะไม่ได้เป็นคนมีเซนส์ที่ เราจะเห็นผีเห็น
อืม
อะไรเหมือนคนอื่น ก็ให้เป็นอย่างนี้ต่อไป
ป๊อกงานในวงการเราอยากทำอะไรตอนนี้อะร้องเพลงแล้วละครหนังมีอะไรที่เราแบบอยากจะเออ
ก็ไม่ได้ปฏิเสธนะครับผมอย่างที่เคยบอกไปนานแล้วว่า จริงๆทุกอย่างมันเป็นเหมือนประสบการณ์ชีวิต มันทำได้ก็ทำถ้าเราไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่หนักหนาผมก็ยินดีแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่จะทำให้เรามาได้มาพัฒนาตัวเองแล้วก็เรียนรู้เป็นประสบการณ์ที่ดีครับก็ยินดี
เหมือนกี้บอกว่าป๊อกจะเป็นคนที่แบบชื่นชอบการทำงานในวงการบันเทิงได้ทำงานกับผู้คนอะไรอย่างนี้จริงๆเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
ถ้าถามว่าชอบมากกว่าไปอยู่ในออฟฟิศไหม ตอบว่าชอบมากกว่า
อ่า
อยู่ในออฟฟิศผมรู้สึกว่า บางทีผมก็จะหันมาดูนาฬิกาแล้วว่าโอเคกี่โมงแล้วถึงเวลาที่เราใกล้จะออกหรือยังอะไรอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยมาตั้งแต่เรียนจบแล้ว
อืม อืม
ดูตลอด
อืม
แล้วผมรู้สึกว่าถ้าเกิดการที่เราทำอะไรหลายๆอย่างแล้วมาดูนาฬิกาเนี่ย มันไม่น่าจะใช่สิ่งที่เราอยากจะทำ
อืม
ใช่ก็เลยรู้สึกว่ามันค่อนข้างแตกต่างกันส่วนมาอยู่ตรงนี้เนี่ยออกไปข้างนอกไปเจอคนนู้นคนนี้คนนั้นมันก็พาให้เรารู้สึกว่าโอเคเวลามันผ่านไปเร็วเหมือนกัน
พี่
อืม
เนาะ
แนทคะ
มันไม่ได้มาต้องมานั่งดูเวลาหรืออะไรแล้วก็ถามว่าสนุกไหมก็สนุก
พี่แนท ทิชชู่
หลายคนเลยมองว่าอย่างนี้งานของธุรกิจครอบครัวเราจะทำยังไง
อ๋อทุกวันนี้นี่เหลือแค่อาทิตย์ละครั้งเองครับ
อืม
เพราะว่าก็ไม่มีเวลา
อืม
แล้วก็เคลียร์ที่บ้าน
อืม
อา
ชัดเจนแล้วคุณพ่อก็บอกว่าขอแค่เข้ามาประชุมด้วยกัน
<laughs>
เพื่อที่จะอย่างน้อยอยู่ในลูปบ้าง
อา
ถ้าเกิดมีไอเดียอะไรที่อยากจะเสนอก็อย่างน้อยเราจะได้มุมมองจากคนที่ต่างรุ่น
อ๋อ
อืม
นิดนึงก็โอเค
ตอนแรกเหมือนบอกว่าปีนี้จะทุ่มให้กับธุรกิจที่บ้านซะเยอะหน่อยตอนนี้เริ่มเปลี่ยน
อืม ที่บ้านเออ
กลายเป็นเออในงาน
ใจแล้วเหรอคะ
มันกลับกลายเป็นตรงกันข้ามเลย
<laughs>
ใช่ก็จริงๆก็เดี๋ยวลองดู
อืม
ทุกวันนี้ happy ดี
อืม
อืม
เรื่องการแสดงนี้พี่กี้ต้องปรึกษากันตลอด
โอ้ยปรึกษาตลอดครับจริงๆผมแอบรู้สึกว่า รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีมาก ที่เรามีเขามาช่วยตรงนี้เนาะเพราะว่าการที่เราไปเรียน acting เราก็มีเราสอนให้เรื่องนี้เราก็มีเวิร์กช็อปพิเศษเพราะว่า หลายๆอย่างเนี่ยเราก็ไม่เคยทำ แต่การที่มีเขาที่มีประสบการณ์เยอะคอยมาบอกอะไรเราทำให้เรารู้สึกว่าเราเรียนรู้เร็ว กว่าที่เราควรจะเรียนรู้ เราได้รู้ trick หลาย ๆ อย่างที่สามารถเอามาใช้ได้เลย บางทีเรียนไปบางทีกว่าจะบังคับอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
อาจจะต้องใช้ประสบการณ์ไปสักพักหนึ่งแต่นี่คือ เขาเหมือนเขาบอกทางลัดเรา ให้เราเข้าใจได้เร็ว เราก็เอามาใช้ได้เลย
ช่วยเรื่องบทให้เลยไหม
เรื่องบทผมว่า
เรื่องรับงาน
เขาแค่จะ คอยแนะนำเทคนิคแล้วก็แนะนำวิธีการทำ
อืม
พี่ป๊อกคะอาถามวันนั้นเห็นว่าไปออกรายการสามแซ่บมาอะไรอย่างงี้ เออเห็นว่าไปออกรายการพร้อมกี้อะไรอย่างเงี้ยคนก็แบบเอ้ยเมาแบบยังไม่ทันแต่งแบบเริ่มจะเข้าสมาคมกลัวแฟนแล้วหรือเปล่าดูเกรงใจดูตอนไปออกรายการดูเหมือนเกรงใจอะไรอย่างงี้
กลัวเมียกลัวเมียกลัวเมีย
จริงๆผมว่าต้องคิดเป็นอีกแบบหนึ่ง ถ้าคิดแบบนั้นก็ได้ครับ
<laughs> ก็คือยอมรับ
ผมแค่คิดว่าเราไม่ได้กลัวเนาะแต่เราก็ respect ซึ่งกันและกันเราเกรงใจซึ่งกันและกันเราก็
อืม อืม
จริงๆผมก็เชื่อเรื่องกรรมเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอะไรที่เราอ่ะไม่อยากจะเจออะไรที่ไม่อยากจะเสียใจ
อา
เราก็ไม่ควรที่จะไปทำให้เขารู้สึก เขาก็คงจะไม่ทำอย่างนั้นกับเราเหมือนกัน
อืม อืม
แต่ตัวเราพร้อมเข้าสู่แบบสมาคมแบบว่าที่พ่อบ้านเต็มตัวเลยไหมครับ
สมาคมมะอ่า
พ่อบ้านใจ
เออ บ้านใจกล้าที่สุด ผมเห็นหลายทีแล้วมีคนมาคอมเมนต์ใน รายการของเราเยอะเหมือนกันบอกว่าผมส่อแววแน่เลย
เออ
<laughs>
สมาคมพ่อบ้านใจกล้าพ่อบ้านใจกล้าคืออะไร
เออ เออ มีมะ คือก็กลัวกลัวไว้หน่อย
เดี๋ยวรอดูแล้วกันครับว่าจะกลัวหรือเปล่าผมว่าแต่อย่างที่บอกไม่หรอกเรา
อืม
respect
อืม
เคารพซึ่งกันและกัน
รายการ
อืม เห็นว่าชุดแต่งงาน
แต่ก็เริ่มฝึกหรือปรับตัวแล้วใช่ไหมครับ
จริงๆผมว่าผมเป็นอย่างนี้กับกี้มานานแล้วนะแล้วเราก็เป็นตั้งแต่
ค่ะ
วันแรกวันนี้เป็นยังไงก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ครับก็พยายามจะให้มันแบบเนาะ
ให้เกียรติซึ่งกันและกัน
พี่ป๊อก มีไปดูชุดแต่งงานไหมคะ
อ๋อผมไม่ได้ไปครับที่ประเทศอะไรครับ
เป็นภาพเก่า
อ๋อน่าจะภาพเก่า
แล้วจริงๆหลายคนสงสัยว่าเราระดับเราต้องบินไปซื้อชุดแบบ
ที่ต่างประเทศ
ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างนี้ไหม
ซื้อที่นี่แล้วครับ
แสดงว่าตอนนี้ได้เรียบร้อยแล้ว
อืม
ซื้อไปแล้วครับ
ของเราได้แล้ว
ของผมเรียบร้อยแล้วครับ
ของกี้ล่ะ
ของกี้
ของกี้ยัง
อ่า
เอาเราได้ห้องของห้องเสื้อที่ไหนครับ
ของผมซื้อที่เอมบาซีแต่ยังไม่บอกได้ไหมเดี๋ยวไม่รู้
อ่า
อย่างกี้เขามาปรึกษาไหมคะว่าเขาควรจะเป็นยังไงดีจะสั่งจากเมืองนอกไหมเดี๋ยวเอาที่เมืองไทยนี่แหละ
แต่ของกี้
ของเขาจริงๆเขาดูไว้เหมือนจะทั้งที่ไทยแล้วก็ทั้งที่ต่างประเทศแต่ต่างประเทศไม่ใช่แบบยุโรปอะไรอย่างนั้นหรอกต่างประเทศอาจจะประเทศแถวๆเราเนี่ยแหละ
เออ
อ่า
ที่เขาดูซึ่งจริงๆแล้ว
อืม
ผมก็ไม่เคยรู้ด้วยอ๋อที่นู่นนี้มัน มี specialty เกี่ยวกับชุดแต่งงานผู้หญิงด้วยหรอ เขาก็บอกใช่เขาก็โชว์ให้ดูอะไรเงี้ยครับแต่ยังไม่เห็นเขาตัดสินใจ
แต่ของเรามี
วางงบไว้กี่หลักดีคะสำหรับเจ้าสาวหลายคนก็จับตาว่าโอ้จะแตะแบบเป็นหลักล้านอะไรอย่างเงี้ย หลายๆชุดนะหลายๆชุดรวมกันหลายๆชุดรวมกัน
ไม่ไหวมั้งไม่ไหว ไม่ไหวมั้งผมว่าโอเคตามความเหมาะสมครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตเขาเราก็อยากให้เขา happy แต่ก็ไม่ใช่แบบเวอร์วังหรืออะไรเพราะว่าจริงๆแล้วเงินถ้าเกิดเอาไปใช้ตรงนั้นเพื่อ ไม่กี่ชั่วโมงและครั้งเดียวผมว่ามันก็คิดเอาเองเนาะมันไม่ได้คุ้มอะไรขนาดนั้นเอาเท่าที่คิดว่าตัวเอง happy แล้วก็มีความสุขแต่ไม่ใช่ว่าแบบโอ้เต็มที่อะไรขนาดนั้น ผมว่ามันไม่มีประโยชน์
เขามี request หรือวางงบไปยังครับตัวกี้เองกับชุดแต่งงานเขา
ยัง
เออ
ไม่ได้วางครับแต่ผมเชื่อว่าเขาไม่ได้
ไม่ถึง10 ล้าน
อะไร
คร่าวๆประมาณ
ของกี้ก็ค่อนข้างประหยัดเหมือนกัน
คร่าวๆประมาณกี่ชุดอะป๊อกที่จะต้องใช้
ของผมเนี่ยได้มาแล้วสองครับ งานมั่นชุดไทยงานมั่นเนี่ยยังไม่ได้ติดต่อ
อืม
เป็นชุดไทยเดี๋ยวรอพี่ติดต่อเพราะว่า รู้จักร้าน รอเซลงานต้องรีบทำตอนนี้ก็คือทำการ์ดไปแล้วแต่ยังไม่ได้สรุปอะไรกันก็เจอกันน่าจะอาทิตย์หน้าครับผม ด้วย ได้หมดแล้ว
รายชื่อแขกอะฮะ
รายชื่อแขกเสร็จแล้ว
อ่า
ของคุณแม่ยัง รอ ใช่ทุกอย่างผมอยากให้มันเคลียร์ไปอ่ะ
เออ
รู้สึกว่าเครียดเหลือเกินหลังๆแบบ detail อะไรเยอะแยะแล้วถ้าเกิดพี่เขาเสนออะไรมาผมส่วนใหญ่ถ้าเกิดผมคิดว่ามันไม่ได้ แย่หรือไม่ได้อะไรผมก็จะ
โอเค
เอาไปไม่อยากเดี๋ยวมันมีปัญหาครับสมมติถ้าเกิดเขาเตรียมมาแล้วผมดันไม่เอาเอง
อ่า
ต้องไปหาใหม่แล้วก็ต้องมาอะไรถ้าเกิดมันดูโอเคก็
โอเค
ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะครับที่เรา
ตอนนี้เหรอครับตอนนี้ผมว่าหนักๆเลยจะเหลือเรื่องงาน
คิดไว้
อืม
เพราะว่า detail เรื่องงานเนี่ยแทบยังไม่ได้คุย
อ๋อ
คือธีมของงานเนี่ยฮะ
คือตอนนี้ ใช่ครับตอนนี้คือคุยกับ organizer ไปแล้วเดี๋ยวจริงๆวันนี้ก็มีคุยอีก ตอนเย็นนะครับ ก็ต้องเดี๋ยวมานั่งสรุปกันแล้วว่าสรุปประมาณไหนอะไรยังไงได้บ้างเพราะว่าจากที่ดู มันก็คนไม่น้อยก็ต้อง detail เยอะ
เรื่องแต่งงานนี้คุยทุกวันไหมคะ
จะคอยตามกันมากกว่าครับว่าโอเคอันนี้ถึงไหนแล้วอันนี้ถึงไหนแล้วอัปเดตกัน